สวัสดีครับ จีเอ็ม Artto มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีของใหม่มา ซึ่งต้องบอกเป็นของที่เด็ดมากๆเลย เนื่องจากว่ามันจะเป็นคอลเลกชันปีกนกนะ หรือว่าคอลเลกชัน Angelic นั่นเอง ต่างประเทศเขาจะเรียกว่า Angelic แต่ว่าที่ประเทศไทยเราเรียกว่าปีก ตรงๆไปเลยปีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำปีกนก ผู้ชาย ที่จะมาในกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบแปด เป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันเดี๋ยวขอรีวิวให้ดูดีกว่านะว่าชุดว่ายน้ำนี้มันดีมันเด็ดขนาดไหนทำไมมันต้องมี ชุดว่ายน้ำนี้จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วก็ หมวกนะครับให้ดูเนี่ยมันเท่เพราะปีกเนี่ยมันเท่เพราะอันนี้ ไกลๆ นี่คลิปน่าจะแบบเร็วๆหน่อย เพราะว่า รีวิวแป๊บๆก็น่าจะเสร็จละชุดว่ายน้ำ เนี่ย มาดูเทียส่วนดีกว่าส่วนไม่มีหน้าตานะหน้าตาไม่เกี่ยว ทรงผมนะก็จะเป็นหมวกกัจจินะครับสีฟ้า ตัวเสื้อจะเป็นส่วนที่น่าจะเด็ดสุดละคือเป็นลายสักปีกนก ที่ด้านหลังแล้วก็อ้อมไหล่มาที่ด้านหน้าด้วยเท่มากๆลายสักนี้ รองเท้าจะเป็นรองเท้าแตะนะครับมีสีเหมือนสีเหลืองๆอ่ะกับสีฟ้า อีกสองส่วนที่เหลือในเซตนี้นะครับก็คือตัว แว่นตา และกางเกงความจริงดูกางเกงเลยได้นะเพราะว่ามันอยู่กับเสื้ออยู่แล้ว กางเกงด้านหนึ่งนะที่ขาด้านซ้ายก็จะเป็นปีกนกส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลายแบบกราฟิก ถามว่ามายังไง มายังไงตัวนี้จะมาในกิจกรรม กาชาห้าเหรียญนะครับเราก็ไปสุ่มกาชามันจะมีเก็บเหรียญไปเรื่อยขั้นหนึ่งได้อะไรสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นได้อะไร ขั้นสุดท้ายก็จะได้เป็นชุดว่ายน้ำปีกนกอันนี้นะต้องบอกว่า เท่มากนะให้ดู นี่ใส่กับตัวอื่นให้ดูบางทีอยู่กับชุดว่ายน้ำแล้วแบบเอ้าก็ชุดว่ายน้ำพี่อาร์ตเรามาดูกับตัวอื่นบ้างนะเราจะเห็นว่ามันไม่ธรรมดานะตัวนี้ ดูดิเท่จะตาย ที่สำคัญคือไม่แพงนะ ใส่กางเกงยากุซ่าก็สวยกางเกงยากุซ่าเพิ่งมาขายเมื่อวานนะครับเท่มากๆเลยนี้นี่ดูดิ วิ่งเท่จะตาย ไม่แพงด้วยนะลองไปเล่นดูกิจกรรมนี้พี่ว่ารอบนี้มันไม่แพงหรอกนะครับวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด นะถ้าเกิดใครอยากได้ชุดว่ายน้ำนี้ส่วนน่าจะมีคนถามแน่เลยว่าเอ้ยผู้หญิงมีไหมพี่อาร์ตผู้หญิงก็มีนะครับแต่ว่าผู้หญิงยังไม่มาถ้าเกิดผู้หญิงมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีหนึ่งวันนี้คลิปแบบสั้นๆมากๆเลยประมาณสามนาทีก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็ไปเจอกันในไลฟ์ที่ Facebook ได้วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย